สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวพระราชวังบางปะอินกันค่ะ พระราชวังบางปะอินตั้งอยู่ริมถนนปราสาททอง ตำบลบางเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ไร่ มีอาคารหลากหลายรูปแบบ หลายทรง และหลายสไตล์ และยังมีประติมากรรมหินอ่อน นับถึงวันนี้มีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแล้ว ที่ตั้งเรียงรายประดับราวสะพานทั้งสองข้าง ข้ามสระน้ำในพระราชวังบางปะอิน ซึ่งยังคงความงดงามสมบูรณ์เหมือนดังเดิม อากาศดี ร่มรื่น สวยงาม แนะนำควรมาตั้งแต่เช้าจะได้แวะชมให้ทั่วถึง ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในพระราชวังแห่งนี้ ในครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ